สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็มาสวัสดีทักทายค่ะ พี่ๆเพื่อนๆและทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ และก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดีอีกครั้งในวันหวยออกค่ะทุกคน มีพี่ๆเพื่อนๆคนไหน โชคดีไหมคะสำหรับวันนี้ ค่ะคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็มีเรื่องจะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังนะคะ ก็คือว่าอย่างหัวข้อเลยใช่ไหมคะว่าเมียฝรั่งมีข่าวดีมาบอกนะคะ แล้วก็ พาดหัวข้อเลยว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ว่ามันคือเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่น้องก็จะเล่าให้ฟังค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังนะคะ น้องก็จะเล่าอะไรให้ฟังค่ะ เมื่อวานค่ะน้องไปโรงเรียนนะคะ แล้วทีนี้ ตอนขาเดินลงมาจาก จากโรงเรียนนะคะก็คือเรามารวมกลุ่มกัน แล้วทีนี้ก็คือว่าเรารวมกลุ่มกันเพื่อที่ว่าจะเดินไปที่โรงแรมนะคะ แล้วทีนี้น้องก็แบบเหมือนเหมือนเวียนหัวหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ หรือแต่ที่แน่ๆน้องรู้ว่าเท้าน้องอะค่ะ พออากาศมันเย็นพอเราเดินลงแล้วน้ำหนักเท้าเรามันไม่มีแล้วเท้าแพลงค่ะทุกคน แล้วน้องก็ลื่นล้มนะคะ แต่เผอิญว่ามันเป็นบันไดขั้นสุดท้ายค่ะทุกคน มันเป็นบันไดขั้นสุดท้ายแล้วพอเท้าเราแพลงแล้วน้องก็ล้มลงเลย แล้ว เมื่อวานใช่ไหมคะที่น้องบอกว่าน้องใส่เสื้อสี่ตัวค่ะทุกคนก็คือใส่เสื้อแขนยาวสีฟ้าข้างใน แล้วก็ใส่เป็น เป็นเป็นเสื้อเสื้อกั๊กเสื้อขนนะคะเสื้อกล้ามเสื้อขนนุ่มๆแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นไหมพรมแขนยาวอีกตัวหนึ่งแล้วก็ใส่เสื้อสีดำเสื้อโค้ทอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วด้วยความที่ว่าเราใส่เสื้อหลายตัว แล้วก็มันมีกระเป๋านักเรียนน้องค่ะ น้องสะพายหลัง น้องสะพายข้างหลังแล้วกระเป๋ามันใหญ่ใช่ไหมคะพอเราลื่นล้มค่ะทุกคนแบบ มันลื่นล้มแบบเร็วมากเลยนะคะ น้องก็ล้มแบบเหมือนประมาณว่าแบบ คงจะเป็นฝั่งนี้ค่ะ เอาฝั่งนี้ลงแล้วก็เผอิญว่ากระเป๋าด้านหลังอะค่ะ มันมันพยุงไว้ให้ มันพยุงไว้ให้ แล้วทีนี้พอเราลื่นล้มแล้วหัวเราก็ไม่ฟาดพื้นไงคะแต่ว่าน้องรู้สึกเหมือนฝั่งนี้ค่ะ มันมันมันเป็นเหมือนคอเคล็ดค่ะทุกคน เมื่อวานอะเป็นอะไรที่ระวังมากเลยค่ะ น้องรู้สึกว่าเหมือน เหมือนเราจะมีเคราะห์ค่ะทุกคน น้องก็เลยแบบว่าเออแบบเดินแบบระวัง ก็แบบเหมือนเดินระวังอะค่ะทุกคนคิดว่าเออตัวเองมีเคราะห์แล้วนะตอนนั้น ก็เลยเดินไปที่ที่โรงแรมนะคะ กับเพื่อนๆ แล้วทีนี้ทุกคนค่ะ ไปลื่นล้มอีกค่ะ บันไดเหมือนเดิมค่ะ คือบันไดแบบว่ามันจะมีสองพักค่ะทุกคน แต่ว่าก็คือแบบทุกคนก็เดินลงไปแล้ว แล้วทีนี้พอน้องน้องเดินเดินต่อเข้าไปอะค่ะ มันเป็นพื้นสีขาวค่ะทุกคนมันมองไม่เห็น คือแบบน้องก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าณเมื่อวานน้องแบบว่า ดวงไม่ดีหรือเปล่ามีเคราะห์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ก็คือน้องก็อยากจะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังค่ะ ว่าชีวิตน้องเป็นอะไรยังไงใช่ไหมคะ แล้วทีนี้น้องก็เลยลื่น ลื่นดีค่ะ แต่ไม่ล้มแต่ว่าแบบไถลไปแบบว่าชนคุณครูแล้วก็แบบว่าไอ้คนที่โรงแรมค่ะ ที่เขามาแนะแนวงานน่ะนะคะ นั่นแหละ ก็เดินไปชนเขาอะนะคะ ทุกคนก็แบบตกใจเฮ้ยเขาก็ถามนะคะว่าเออแบบซิกกี้มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณครูก็ถามน้องนะคะ ว่าเออแบบเธอโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็บอกว่าเออฉันโอเค แต่ฉันไม่รู้คือแบบว่าเหมือนเหมือนเท้าฉันไม่มีแรงหรือว่าแบบเหมือนฉันเวียนหัวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเนี่ยแหละค่ะน้องก็เลยแบบเออทำไมวันนี้รู้สึกไม่ดี แล้วทีนี้พอกลับมาถึงบ้านค่ะทุกคน กลับมาถึงบ้านป๊าป๊าเดินเหยียบเท้าน้องค่ะทุกคน มีสามีพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนป๊าป๊าไหมคะ คือแบบป๊าเขาเป็นมาเฟียค่ะทุกคน คือแบบว่ามาเฟียในความหมายของน้องก็นะคะ ก็คือแบบว่าโอนอวนนัวเนียมาเฟียเมียค่ะทุกคนค่ะ แบบว่าเหมือนเมียทำกับข้าวอยู่หรือว่าทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะชอบมากอดมาหอมแล้วมาบอกรักอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีน้องแบบว่าน้องหงุดหงิดไงคะ แต่เผอิญว่าเมื่อวานนะคะน้องก็กำลังจะอุ่นข้าวให้กับป๊าป๊านะคะ พอดีว่าน้องก็นึ่งปลาค่ะ เมื่อเมื่อวันก่อน ไม่ใช่เมื่อวานนะคะ เมื่อวันก่อนน้องก็นึ่งปลานิลแล้วทีนี้แบบพ่อกับลูกเขาก็กินไปครึ่งนึงนะคะ มันก็เหลืออยู่ครึ่งนึงป๊าป๊าก็เลยบอกว่าไม่ต้องทำกับข้าวก็ได้ เธออุ่นปลานึ่งปลาเมื่อวันก่อนให้ฉันกินก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ น้องก็เลยเอาออกมาอุ่นให้ป๊าป๊าแล้วทีนี้ป๊าป๊าเขาก็เดินมาเหยียบเท้าน้องค่ะทุกคน แต่มันเป็นจังหวะที่น้องเอาเอาไอ้ปลาที่อุ่นนะคะออกมาจากไอ้ไมโครเวฟพอดี แล้วทีนี้เขาเดินมาเหยียบเท้าน้องแบบว่ามันเหมือนสะดุดกันนะคะคือแบบว่าเหมือนเขาก็มากอดอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่เผอิญว่าแล้วมามาเหยียบเท้าเราอะค่ะ น้องก็ตกใจอะนะคะ แล้วทีนี้ถ้วยปลาค่ะที่ที่ที่อุ่นให้ป๊าป๊ากินตอนกลางวันอะค่ะทุกคนมันก็เลยร่วง แล้วน้องก็เลยรู้สึกโมโหแบบว่าเออแบบทำไมฉันบอกหลายครั้งแล้วเวลาฉันทำกับข้าวหรือว่าเวลาอะไรอย่างเงี้ย คุณรอก่อนให้ฉันทำอะไรเสร็จก่อนแล้วค่อยมากอดมาหอมก็ได้ คือบางทีน้องหงุดหงิดนะคะทุกคน <laughs> บางทีน้องน้องก็แบบว่าเออแบบแบบระบายอารมณ์ใส่ป๊าป๊าทำเป็นหงุดหงิดใส่ป๊าป๊าอะไรเงี้ยค่ะป๊าป๊าเขาก็ขอโทษนะขอโทษเขาก็รีบไปเอาผ้านะคะ มาเช็ดเท้าให้เมีย คือแบบว่าเขากลัวว่าไอ้น้ำไอ้คือน้องๆทำนึ่งปลาแต่ว่าน้องทำน้ำซอสราดไปเลยในตัวไงคะนั่นแหละมันก็แบบว่าร้อนอยู่อะค่ะเขาก็กลัวแบบว่าเท้าเราพองอะไรเงี้ย น้องก็เลยว่าฉันไม่รู้ว่าวันนี้มันเป็นดวงอะไรของฉันวันนี้คือฉันลื่นล้มฉันก็รู้สึกว่าเออแบบเหมือนว่าแบบเจ็บขาแล้วคุณก็ต้องมาเหยียบขาฉันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เมื่อวานเป็นอะไรที่แบบว่า ดวงไม่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ที่น้องบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใช่ไหมคะทุกคนก็คือแบบ เหมือนอันนี้คือน้องน้องเล่าเรื่องความฝันนะคะ ก็คือแบบว่าเหมือนอาทิตย์ที่แล้วค่ะ น้องก็ฝันว่าน้องฝันว่าแบบเหมือน เหมือนน้องเป็นประจำเดือนนะคะแล้วแบบมันเลือดอะเลือดไหลออกเยอะมากเลยค่ะ แล้วทีนี้เลือดมันก็เปื้อนโซฟาทุกคนเลือดเลือดมันเปื้อนโซฟาแล้วแบบแดงเต็มเลยค่ะทุกคนน้องก็กลัวป๊าป๊าโกรธน้องก็เลยบอกว่าอุ๊ยป๊าป๊าฉันขอโทษฉันขอโทษน้องก็ยกมือไหว้แบบนี้ค่ะทุกคนป๊าป๊าก็เลยว่าที่รักไม่ต้องขอโทษฉันอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย โซฟามันเก่าเราก็แค่เอาทิ้งถ้าเกิดเออเธอคิดว่ามันดูแล้วไม่สวยเราก็ซื้อใหม่เขาก็พูดแบบนี้นะคะก็คือแบบว่าเธอไม่ต้องไปคิดเลยว่าฉันจะโกรธเธออะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ คือในใจเราอ่ะคือแบบว่าน้องกลัวว่าเออน้องทำน้องทำเลือดเลือดประจำเดือนเปื้อนเปื้อนโซฟาป๊าป๊าแล้วเขาจะโกรธนะคะในความฝันนะคะป๊าป๊าก็เลยบอกว่าเออแบบฉันไม่โกรธหรอกที่รักเออเปื้อนก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยถ้า ถ้าเดี๋ยวฉันลองทำความสะอาดถ้ามันไม่ออกเดี๋ยวเราก็ค่อยซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะป๊าป๊าเขาก็บอกนะคะคือในความฝันนะคะน่ะแล้วทีนี้ น้องก็เลยตื่นเช้ามานะคะน้องก็มามานั่งดูทำนายฝันนะคะเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดสำหรับน้องนะคะถ้าเกิดน้องฝันว่าเลือดออกตามร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าได้เสียเงินอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าเงินออกถุงเงี้ยน้องจะมีโชคนะคะแต่ว่าถ้าเกิดน้องฝันว่าน้องได้รับเงินอะไรเงี้ยน้องจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะนั่นแหละแล้วทีนี้ น้องก็เลยมาดูทำนายฝันทำนายฝันเขาก็บอกว่าเออแบบเราจะได้โชคได้ลาภอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางการเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มนุษย์แม่อย่างน้องนะคะก็มีความหวังค่ะทุกคนก็คือแบบอย่างที่น้องเคยบอกใช่ไหมคะว่าน้องก็เร่งงานใช่ไหมคะน้องก็เร่งงานเพื่อที่ว่าแบบจะให้มันเสร็จทันเวลาเพื่ออยากจะได้เงินมาเพื่อซื้อของขวัญคริสต์มาสให้กับตัวเองนะคะน้องก็มีเป้าหมายว่าน้องก็อยากจะได้ฉลากออมสิน อีกสักอีกอีกอีกสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เผอิญว่าน้องเร่งงานแล้วแบบว่าน้องก็ไม่ได้อะทุกคนมันก็ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเออแบบอ่ะได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นก็เลยพูดแซวกับป๊าป๊านะคะว่าป๊าป๊าฉันขอเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะอะไรเงี้ยป๊าป๊าก็เออ นิดหน่อยนะอะไรเงี้ย ป๊าป๊าบอกนิดหน่อยนะอะไรเงี้ยน้องเลยเออนิดหน่อยขอแค่นิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้แบบอันนี้ก็คือพูดพูดแซวกันนะคะแล้วทีนี้ น้องก็เลยแบบว่าเออแบบเมื่อเช้าค่ะตื่นนอนมาน้องก็รีดผ้าอะไรให้กับป๊าป๊าเสร็จเรียบร้อยป๊าป๊าอาบน้ำมาเสร็จป๊าป๊าก็มาชงมาชงไอชา ดื่มนะคะทำอาหารเช้าของป๊าป๊ากินแล้วทีนี้ป๊าป๊าก็เลยถามน้องว่าเธอจะดื่มไอ กาแฟไหมเพราะว่าน้องก็นั่งทำงานอยู่นะคะ น้องก็เลยว่าตอนแรกน้องว่าน้องจะไม่ดื่มกาแฟ น้องก็จะพยายามลดกาแฟค่ะทุกคน น้องรู้สึกว่าน้องดื่มกาแฟเยอะเกินไป มันทำให้ท้องอืดค่ะ แล้วน้องก็เลยว่าอ่ะบรรยากาศดีหิมะก็ตกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เลยบอกป๊าป๊าอ่ะเอาก็ได้อะไรเงี้ย น้องก็ป๊าป๊าเขาก็ชงกาแฟมาให้แก้วหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้ป๊าป๊าก็เลยถามว่าเธอเอาขนมปังไหม น้องก็เลยว่าอ่ะเอาก็ได้อะไรเงี้ย แล้วเผอิญว่าป๊าป๊าเขาก็ไปเอาขนมปังมาจากช่องฟรีซค่ะ ก็คือแบบว่าขนมปังเวลาเราซื้อมาก็คือว่ามันจะกินไม่ทันไงคะ มันก็กินสำหรับน้องพอใจอะไรเงี้ย ป๊าป๊าก็เอาเอาไว้ในช่องฟรีซพอเขาเอาออกมา น้องก็เลยแบบว่า <laughs> มันยังแข็งอยู่ค่ะป๊าป๊าก็บอกว่ามันแข็งอยู่นะ เธอจะให้ฉันเอาเข้าไมโครเวฟไหม น้องเลยบอกไม่ต้องอะไรเงี้ย พอจับมาน้องก็เลยมาดูค่ะ ทุกคน น้องก็มาดูแบบไม่ได้ตั้งใจว่าจะดูก็แค่ว่าเออมันจะแข็งหรือมันนิ่มแค่ไหนมันจะกินเลยได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็มาจับดู แต่เผอิญว่าขอบขนมปังค่ะทุกคน มันก็มองเห็นเป็นตัวเลข <laughs> มันมองเห็นเป็นตัวเลขค่ะ น้องก็แบบป๊าป๊าเธอมาดูช่วยฉันซิ แต่น้องเห็นข้างหลังศูนย์เก้าชัดมากเลยค่ะ แต่ข้างหน้าน้องมองเห็นเป็นเป็นสามหรือแปดอะไรอย่างเงี้ย หรือห้าอะไรประมาณนี้แหละ แล้วป๊าป๊าเขาก็มาช่วยดูนะคะ เขาก็เลยบอกว่า อืม ฉันเห็นเป็นสาม ไม่สามก็แปดอะที่รักอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยพูดกับป๊าป๊าว่า ป๊าป๊า เธอมองเห็นเห็นเห็นเลขสามตัวเป็นอะไรป๊าป๊าว่าข้างหน้าไม่เป็นสามก็แปดแต่ข้างหลังศูนย์กับเก้าชัวร์เลยอะไรเงี้ยนะคะ น้องก็เลยซื้อหวยค่ะทุกคน <laughs> นี่ก็คือข่าวดีของน้องนะคะ ก็คือว่าน้องก็เลยซื้อหวยค่ะ น้องก็ซื้อหวยไอ้สามศูนย์เก้าค่ะทุกคน แต่น้องเป็นคนนิสัยเสียอย่างหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ซื้อหวยไม่เหมือนทุกคนค่ะทุกคน ก็คือว่าน้องน้องก็จะไม่ซื้อคูณนะคะ น้องก็จะไม่ซื้อคูณเวลาน้องน้องน้องซื้อหวยค่ะ ก็คือแบบว่าสามศูนย์เก้าค่ะ ก็คือแบบว่าหกประตูไปเลยนะคะ ก็คือภายในสามตัวถ้ามันออกตัวไหนตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ภายในสามตัวเนี้ยก็คือเราก็ถูกสามตัวตรงอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็เลยซื้อนะคะ แล้วทีนี้ <laughs> พอหวยออกค่ะทุกคน น้องก็นั่งฟังหวยอยู่นะคะ เขาก็บอกว่าหวยอ่ะหวยออกไอ้ศูนย์เก้าสาม น้องก็โอ๊ย มาออกทำไมศูนย์เก้าสาม ทำไมไม่ออกเก้าสี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นึกว่าตัวเองไม่ถูกค่ะทุกคน พอมานั่งเช็คดูนะคะ ก็คือแบบว่าเจ้ามือหวยนะคะ เขาก็ <laughs> ส่งมาบอกนะคะ ว่าเออแบบเขาก็ส่งข้อความมาบอกว่าเออแบบเราถูกไอ้หวยนะอะไรอย่างเงี้ยสามตัวตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องดีใจมากๆเลยค่ะทุกคน น้องก็รีบโทรไปบอกป๊าป๊านะคะ ว่าเออแบบเนี่ยป๊าป๊าฉันถูกหวยนะสามตัวตรง เออหวยมันออกอะไรป๊าป๊าเขาก็บอกอย่างนี้นะคะ น้องก็เลยบอกว่ามันออกศูนย์เก้าสาม เอาเธอซื้อศูนย์เก้าสามเหรอ เปล่าฉันซื้อสามศูนย์เก้ากับแปดศูนย์เก้าที่เราดูในขนมปังเธอจำได้ไหม ป๊าป๊าเขาก็หัวเราะนะคะ เขาก็บอกที่รักเธอนี่ตลกนะอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วทีนี้ป๊าป๊าก็เลยบอกข่าวดีน้องอีกอีกเรื่องนะคะ ก็คือป๊าป๊าก็บอกว่าที่รักที่ฉันสมัครงานให้กับคุณอ่ะ ก็คือแบบว่าเขาติดต่อกลับมาแล้วนะ ก็คือแบบว่าคุณได้งานอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็เลยว่าอุ้ยแบบฉันได้งานแล้วทีนี้แบบว่าฉันจะไปทำได้ไง เพราะตอนนี้ฉันก็ต้องได้ไปฝึกอบรมงานกับทางโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝึกงานกับทางโรงเรียนป๊าป๊าก็บอกว่าอ๋อเขายังไม่เปิดตอนนี้หรอกน่าจะประมาณเมษาพฤษภาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบว่าฉันก็บอกอยู่ว่าตอนนี้เธอไปโรงเรียนแล้วก็เธอก็กำลังไปฝึกงานกับทางโรงเรียน เธอกำลังไปเรียนภาษาเขาก็บอกว่าเออแบบเป็นเรื่องที่ดีที่ได้ยินข่าวแบบนี้อะไรที่แบบว่าน้องกลับไปเรียนภาษาแล้วทีนี้ก็คือว่าเมื่อบริษัทเขาเปิดนะคะ ก็คือว่าเขาก็จะรับเราไปทำงานด้วยค่ะทุกคนมันเป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็คือแบบว่าน้องก็เลยมานั่งนึกว่าเออเมื่อวานเราเจอเรื่องซวยๆคือแบบว่าเราเจอเรื่องไม่ดีแบบว่าเราลื่นล้มเราเจ็บอะไรเงี้ย อย่างวันนี้เท้าน้องก็แพงนะคะ ก็คือแบบว่าเหมือนงองอเวลาเราเรางอเท้าอะค่ะ มันจะแบบเหมือนเท้าพลิกเท้าแพงค่ะ มันก็รู้สึกเจ็บเดียดเดียดอยู่นะคะ แล้วน้องพอใจก็ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ วันนี้เป็นไข้นะคะ มี plan ว่าจะเป็นไปเล่นกับไอ้น้องนะคะ ก็คือไอ้ลูกสาวเพื่อนนะคะ เด็กแฝด ดีใจว่าจะได้ไปเล่นกับน้องได้ไปนอนกับน้อง แต่ที่ไหนได้เป็นไข้ทั้งคืนเลยค่ะป๊าป๊าก็เลยจะไม่ให้ไปนะคะ เดี๋ยวกลัวเอาไข้ไปติดกับเด็กๆค่ะ เด็กๆสองคนน่ารักมากเลยค่ะ น้องก็ดีใจว่าจะได้ไปเจอหลานป๊าป๊าก็ดีใจว่าจะได้ไปเจอหลานนะคะ ตอนที่ไปส่งน้องพอใจค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เจอกันเลยค่ะ เดี๋ยวรอนัดกันอีกรอบนะคะ ค่ะและนี่ก็คือเรื่องข่าวดีของแม่น้องนะคะ และก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ก็คือเรื่องความฝันนะคะ ที่ที่น้องฝันว่าเออแบบน้องมีเลือดออกนะคะ ที่แบบว่าเออเขาบอกว่าเออจะจะได้โชคได้ลาภอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะเสมอไปนะคะ ทุกคน <laughs> การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เลิกได้เลิก ถ้าเลิกไม่ได้ก็ซื้อนิดๆหน่อยๆนะคะ พอได้ลุ้นค่ะสำหรับน้องนะคะ ก็ถูกพอได้แบบว่าซื้อของขวัญคริสต์มาสให้กับป๊าป๊านะคะ เมื่อวานค่ะ เราก็ไปซื้อของขวัญคริสต์มาสมานะคะ ก็คือว่าเราก็ไปได้มาค่ะทุกคน เดี๋ยวรอเอาเอาเอาตั้งไว้นะคะ ก็คือก็รอเปิดตอนตอนคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ก็จะมีเซอร์ไพรส์ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีส่วนที่เป็นเซอร์ไพรส์เราก็ยังไม่เอามาเปิดเผยนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ทุกปีค่ะสำหรับป๊าป๊ากับน้องนะคะ อันไหนที่น้องเซอร์ไพรส์ป๊าป๊าเราก็จะไม่เอามาโชว์ตรงนี้นะคะ อันไหนที่ป๊าป๊าเขาโชว์น้องเขาก็จะไม่เอามาโชว์ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้เขาจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะคะ แต่ก็แอบหวังนิดๆนะคะ แต่หวังนิดๆแต่ไม่หวังเยอะหรอกค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือแบบว่าเราก็ต้องพยายาม save เงินให้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าเราก็มีแผนที่จะได้กลับเมืองไทยนะคะ เราก็ต้องแบบว่าเนาะถ้าไม่มีเงินกลับไปเมืองไทยมันก็ยากลำบากค่ะทุกคน ก็คือว่าสำหรับน้องนะคะ น้องกลับเมืองไทยอ่ะเงินใช้จ่ายน้องจะไม่กังวลเท่าไหร่เรากังวลเรื่องค่าตั๋วเครื่องบินค่ะ ตอนนี้ค่าตั๋วเครื่องบินแพงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอย่างเวลาเรากลับไทยเงี้ยก็คือแบบว่า เราก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยค่ะ เงินมันก็เลยไม่ค่อยแบบว่าไปไปใช้จ่ายแบบทางอื่นมากเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ซื้ออยู่ซื้อกินกับครอบครัวอะไรแบบธรรมดานะคะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะคะสำหรับแม่น้องค่ะแม่น้องออกตัวก่อนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าที่ทำช่อง YouTube ด้วยกันนะคะ ช่วงนี้น้องยุ่งจริงๆค่ะ คือบางทีน้องก็มีเวลาได้ไปไอให้กำลังใจเพื่อนบ้าง บางทีก็ไม่มีเวลานะคะ เพราะว่า น้องเชื่อว่าทุกคนคงจะรู้นะคะว่าถ้าเกิดเราเราเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ย ถ้าเราไปจ้องอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มันจะติดมันจะไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องเรียนเลยค่ะ ดังนั้นน้องก็เลยจะพยายามตัดตัดทุกอย่างที่เป็นแบบว่าแบบ แบบไอ้โลกโซเชียลไปเลยแบบโซเชียลในที่นี้ก็คือแบบว่าเหมือนพยายามเสพสื่ออย่างอื่น ให้น้อยลงอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็จะพยายามดูแต่คลิปการเรียนการสอนของ YouTube นะคะ การเรียนภาษาสวีเดนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ทำแบบนั้นน้องทำไม่ได้จริงๆค่ะทุกคน แต่ยังไงน้องก็มีเวลาไอ้ถ้าเกิดน้องมีเวลาว่างน้องก็จะแวะไปให้กำลังใจเหมือนเช่นเคยนะคะ ยังไงน้องก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่ๆเพื่อนๆและทุกคนค่ะ ไม่ว่าทั่วทุกมุมโลกนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจในช่องแม่น้องพอใจ มาดามสวีเดน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้มีความสุขร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะคะ ขอให้โชคโชคมันมานไม่ว่าจะเรื่องใดนะคะ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ